ครับผม เริ่มถักแล้วนะครับ เริ่มถักแล้วนะครับผม นะครับ มันมีสามมีสามแบบนี้แบบนี้เนาะ หัวกลางท้ายเห็นปะ อืมหัวกลางท้ายนะครับผม ถักแล้วก็ดีท่าสีบ่สร้างมันเลย
แม่นครับทาแล้วทาสี
ถักแล้วก็ขึ้นข้าวเดียวเนาะเพราะว่าท้ายแล้วเสียรถเคียน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนสวัสดีซีช่างน้อยพาเพลินนะครับผม สวัสดีตอนบ่ายครับพี่น้องนะครับผมเพิ่งกลับมาจากเช็ครถให้บอสนะครับผมนะครับก่อนเดินทางวันนี้นะครับผม ไปเช็ครถเช็คความเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเอารถไปล้างให้บอสครับผมนะครับ เพิ่งกลับมาจากศูนย์โตโยต้านะครับ มาอัปเดตสระว่ายน้ำครับพี่น้องตอนนี้ก็คือเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จับเชื่อมพี่น้องจับเชื่อมก็จะปูนใส่ให้เต็มนะครับผมครับ ช่างตอนนี้กำลังที่วางเหล็กพี่น้องวางเหล็กนะครับ วางเหล็กใส่แบบเทปูน เป็นร่องน้ำพี่น้องนะครับเทปูนร่องน้ำครับผมนะครับ ปูนร่องน้ำด้านนี้เพิ่นก็ใส่ อ่า ใส่ทรายไว้เวลาเวลาเขาเดินเวลาเขาย่างมันจังสีบ่ บ่เหยียบเศษ กระเบื้องครับผมนะครับนะครับด้านนี้ก็คือ กำลังจะใส่เหล็กแล้วนะครับผม นี่ครับประมาณร่องน้ำพี่น้องเนื้อน้ำร่องน้ำล้นนะครับผมนี่ครับตรงนี้แล้วครับพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วมาอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวออกจากนี้ก็จะไปสิบสามไร่ต่อนะครับผม ช่างน้อยผ่านมามองไป โอ้เพิ่นเทศเหล็กไว้เต็มเลยครับพี่น้องนะครับผม นะครับ กำลังขึ้นเพิ่นว่ากำลังขึ้นทักเหล็กครับพี่น้องทักเหล็กประมาณสี่ห้ามือนะครับแล้วก็ ก็จะเตรียมขึ้นโครงนะครับผมครับ ด้านบ้านใหญ่ก็เริ่มขัดสีแล้วนะครับขัดสีครับพี่น้องนะครับ ขัดสีใส่ประตูเรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านในครับพี่น้อง เหลือแต่ประตูทางสระว่ายน้ำครับผมนะพี่น้อง น่าจะใส่สุดท้ายนะครับผมพอเดินเขาออกจะง่ายครับพี่น้องนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมไปเบื้องด้านพี่น้องนะนั่นเดี๋ยวก็ก่อเพิ่มนะครับผมก่อเพิ่มนะครับส่วนทางนี้นะครับผมนี่ครับผมมุมนี้เนาะมุมนี้ก่อเพิ่มมานะครับมุมนี้คือก่อเพิ่มมานะครับผมช่วงโค้งนะครับ ด้านสระตรงกลางก็จะกว้างกว่าพี่น้องตัวนี้กว้างกว่าเดิมมากนะครับผม นะพี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องอีกบ่กี่มื้อก็จะได้น่าจะได้ปูกระเบื้องแล้วนะครับผมนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะได้ปูกระเบื้องแล้วนะครับ พี่น้องนี่คือระบบทางน้ำนะครับผม มันได้จับเชื่อมกันประสัง มันได้จับเชื่อมเนาะ โอเค จับเชื่อมจับเชื่อม มันพี่น้องอ่ะถือว่าก็ถือว่าเร็วอยู่ครับผมนะครับผมเอาเพิ่นเฮ็ดงานเป็นทีมเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะเร็วนะครับมาตรฐานนะครับพี่น้อง มาตรฐานด้วยนะครับเพราะว่าเป็นทำสระโดยตรงด้วยนะครับผมครับม่อง นะครับผมม่องที่ก็มันก็สิตรงพี่น้องเพราะเขาจับเชื่อมนะครับผมเอาปูนใส่นะครับฝั่งนี้ก็จะเฮ็ดคือทางฝั่งนี้ครับผมทำเหมือนกันนะครับ ไปพี่น้องไปเดี๋ยวสักหน่อยไปกินกาแฟก่อนตั้งสิบห้าพี่น้องไปที่พื้นที่สิบสามไร่โกดังนะครับผม ไปกินกาแฟก่อนโอ้บ่ขึ้น เมื่อคืนมวนแห้งพี่น้องเมื่อคืนนะครับผมเมื่อคืนสุดยอดมากเซอร์ไพรส์หนักมากนะครับเมื่อคืนนะครับตอนนี้ นาริตะมีน้องแล้วนะครับผมนะครับยินดีกับบอสทั้งสองด้วยนะครับผมตอนนี้บอสแพ้วก็ได้ท้องแล้วนะครับมีน้องให้นาริตะแล้วนะครับผมยินดีกับบอสแพ้วบอสบิ๊กด้วยนะครับผมนะครับไปพี่น้องปะกินกาแฟดีกว่า ไปกินกาแฟดีกว่าโอ้บ้านใหญ่ง่ายมากเลยน้องบ้านใหญ่ ครับผมนะครับตอนนี้ก็อยู่พื้นที่สิบสามไร่นะครับผม พื้นที่ทำโกดังนะครับ ตอนนี้ทีมสร้างกำลังออกเหล็กนะครับผมนะครับ ออกเหล็กนะครับ กำลังแบ่งแบ่งเหล็กครับพี่น้องแบ่งเหล็กแล้วก็จะได้ถักเหล็กนะครับผม เดี๋ยวพาชมบรรยากาศพี่น้องนะครับผม เริ่มถักแล้วไปแน่แล้วนะครับพี่น้องนะครับผมเริ่มถักไปบ้างแล้วนะครับ พี่น้องมองเหล็กอู้เหล็กขึ้นนาเนี่ย เหล็ก เหล็กเดี๋ยวเขาจะไปเห็นอย่างนอนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสอง เหล็กเป็นเหล็กหนาพี่น้องนะ เหล็กหนา แผ่นเพจ นี่คือแผ่นเพจนะครับ บรรยากาศ โอ้ เริ่มทักแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มทักไปแล้วนะครับผม ทาสีแล้วครับผมอันนี้อันนี้คือทาสีเสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพี่น้องนะครับผม ช่วงบ่ายๆนะครับ ทาสีทาสีนะครับนี่เขาถักแล้วนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นด้านหน้านะครับผมนะครับด้านหน้านะครับเป็นทรงนอร์ดิกนะครับผมนอร์ดิกนะครับผมนะครับ ทรงประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับผมทรงประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับผม เริ่มถักแล้วนะครับเริ่มถักแล้วนะครับผม นะครับ มันมีสามมีสามแบบนี้แบบนี้เนาะ หัวกลางท้ายเห็นปะ อืมหัวกลางท้ายนะครับผม ทักแล้วก็ดีท่าสีบ่สร้างมาเลย
ค่าละห้าสี
ทักแล้วก็ขึ้นข้าวเดียวเนาะเพราะว่าท้ายแล้วเสียรถเคียนมันยกขึ้นครับพี่น้องมาเลย เริ่มถักแล้วแล้วก็จะท่าสีพอท่าสีแล้วปุ๊บ ไปเตรียมตัวตั้งโครงพี่น้องมันตั้งโครงตั้งเสาพี่น้อง นะครับ ตั้งเสาแล้วก็จะถึงขึ้นโค้งหลังคาครับผม น้ำยังวะละน้ำ
น้ำเบิดแล้วครับ
บ่สองถังเลยบ่ โอ้เออบ่จังแกล้งผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ ลึก <laughs> เบนเบนเบน สันไทยเขาเจาะมาให้เบิ้งบ่นี่ เขาเจาะมาให้เบิ้งบ่ หรือเขาเจ้าแถมมานี่สันไทย โอ้เอาเอาประมาณนี้แม่นบ่ อ๋อประมาณนี้ เราจะเอาแบบใดสิบ่ อืม ว่านบ่ได้มาครับไปว่านนะครับ บ่ได้บ่ได้แบบว่า ไม่ได้อัปเดตนะครับเมื่อวานค่า งานนะครับพี่น้องเห็นงานเบิ่งดูแลงานใส่กันนะพี่น้องนะครับผมผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับเมื่อคืนนะครับผม ถือว่า ผ่านพ้นไปด้วยดีครับพี่น้องยินดีด้วยนะครับกับบอสทั้งสองนะครับผมได้น้อง ของนาริตะแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหมอเฮ็ดโกดังพี่น้องโกดังคือออฟฟิศนะครับผมครับ กว้างขวางพี่น้องกว้างขวางมากนะครับผม เบิดแล้วล่ะพี่น้องฝนมาเนี่ยคือสีบ่มีฝนแล้วครับผมน่าจะหมดแล้วนะครับผม น่าจะหมดแล้วนะครับ ใส่เหล็กใส่เหล็กคือว่าหลายเติบเลยครับพี่น้องเนาะเพราะเพราะว่าเป็นโกดังใหญ่นะครับผมโกดังใหญ่ครับพี่น้องนะครับโกดังเก็บของนะครับของ แสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้องนะครับผมกึ่งออฟฟิศห้องออฟฟิศก็จะมีอยู่สามห้องครับพี่น้องแล้วก็จะเป็นห้องโถงใหญ่เป็นรูปตัว L นะครับผม ถักเหล็กถักเหล็ก
คนที่ตกว่าครับคือ
คืออยู่ นั่นอยู่ วานสิเบิดบ่เบิดบ่ติ แต่ว่าป่าป่ามันสั้นลงนี่ ป่าสั้นลงดีอยู่ ตกบ้านเอาป่าลงดีบ่ เงียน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  ถักทางนู้นแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ มัดไว้ให้ยังคนนี้ อ๋อจะได้ออกเป็นบ่บัดนี้ ออกติดกันบ่
ออกตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้บ่ได้ตัวผมนะ
อ๋อ
แกยากผมเลยมัดเอา
ครับครับครับ โอ้ยันเขื่อนดิ แดดออกมาและบัดนี้ โอ้แดดละบัดนี้ คือคือมาหันคืออยู่เนาะ
เก็บมาได้ครับเพื่อน
ได้หลายเติบอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเท่าใดแต่ก็ได้หลายอยู่ แต่มาเที่ยว โอ้ใหญ่เด้เนาะ มัดไว้ย่านมันเคลื่อน <laughs> ย่านเขาออกออกไง
แม่น
นั้นแล่นไปแล่นมาวะ
ย่ามเขาแจกใหญ่
อ๋อ อ๋อคือเข้าใจแล้ว เวลามันเรียกไปทางกันเนาะ
แม่นวันนี้สร้างรถ
กรึดเดี๋ยวดิ
พวกนั้นเมื่อเลย
ใช่
พวก
โอ้
พวกที่หัว
ครับพี่น้อง
ผมว่า
พามาอัปเดต โกดังคืบหน้านะครับ ความคืบหน้าครับ
บริเมื่อ ไปไหนนะไปรอพ่อ
สุดยอดมากนะครับผมก็ถือว่าเร็วอยู่เลยพี่น้องครับถือว่าเร็วอยู่เพราะว่าทากเหล็กกับหลายๆอยู่ครับพี่น้องครับผม ครับถือว่าเร็วอยู่เด้ โอ้พี่น้องมีเบิ้งเหล็กละ ตอนเหล็กก็ถือว่าหนาอยู่ครับพี่น้องเบิ้งอยู่มาตรฐานอยู่แล้วครับพี่น้องเหล็กหนาดีอยู่เด้ ก็หนาอยู่นะ โอเคครับผมนะครับผมประมาณนี้ครับพี่น้องมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลิน เอฟ ซี เสียงทองฟิแลนด์ทุกท่านได้รับชมนะพี่น้องเนาะแล้วก็ อัปเดตวิธีนะครับวิธีการสร้างเออเขาเรียกโกดังนะครับผม เขาเบิ่งแล้วเขาก็ได้ความรู้ไปนำนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมพบกันคลิปหน้าจะเสนอขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผมจุดท้ายนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ